สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ เคยโด่งดังมากๆนะคะ ให้โชคให้ลาภหลายต่อหลายท่านนะคะ ได้โชคได้ลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ผีเรือล่มนะคะ ก็วันนี้ถือโอกาสนะคะ มาขอโชคขอลาภกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เนี่ยนะคะ เพราะว่าใกล้จะถึงปีใหม่แล้วนะคะ มาขอโชคก่อนถึงปีใหม่นะคะ เผื่อว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่จะประทานโชคลาภให้กับแอดและก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ค่ะก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับพี่สร้อยนะคะ ขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะคะ โอ้โห พี่สร้อยวันนี้บ้านของเจ้าแม่น่าอยู่มากๆเลยสะอาดสะอ้านเลยเนาะพี่สร้อย
จ้า
อ๋อ คือมีคนมาทำความสะอาดใช่ไหมคะพี่สร้อย
จ้าชาวบ้าน
อ๋อ
ชาวบ้านเลยค่ะมาช่วยกันทำสองวันแล้วค่ะ
อ๋อ มาทำสองวันแล้วเนาะ
จ้า
อ๋อ ค่ะ แล้วก็พี่สร้อยก็มาช่วยด้วยเนาะ
มาช่วยด้วยสะอาดมากเลยค่ะ
เออมาช่วยทำความสะอาด อ๋อ
ป้าจันเขาล้าง
อ๋อ ป้าจันก็มาช่วยทำความสะอาดด้วยเนาะ
จ้า จ้าสะอาดมากเลยจ้าไม่ว่าแต่
โอ้ย เนี่ยนะคะบริเวณรอบๆเนาะ
ไม่ว่าแต่อะไรจ้าจ้าสะอาดล้างสะอาดเรียบร้อย
อ๋อทาสีด้วยเนาะพี่สร้อยเนาะโอ้
ทาสีด้วยจ้านี่ด้วยจ้า
ทาสีแวววับเลยเนาะ
จ้า
สีส้มด้วย มีมีใครพามาทำความสะอาดเนาะพี่สร้อย
พระได้ยินว่าพระเขาบอกว่าช่วยกันทำความสะอาดเรือล่มจ้ะ
อ๋อ คือมีพระบอกมาใช่ไหมคะ
พระ จ้า
พระจากไหนเนาะ
ไม่ทราบเลยค่ะ แต่ก็ทำตามเขาบอก
อ๋อ คือมีพระบอกมาเนาะ
จ้าให้ช่วยทำความสะอาด
บอก อ๋อ แล้วเขาจะ
โชคลาภจะมาอีกจ้ะ
อ๋อ เขาบอกว่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้า ก็ชาวบ้านพากันทำความสะอาดจ้ะ
อ๋อ ค่ะ ก็มีพระทักมาบอกเนาะ
จ้า
เหมือนอยู่ๆก็พระบอกเนาะ
จ้า
ให้มาช่วยกันทำความสะอาด เดี๋ยวเขาจะให้โชคอีกเนาะ
จ้า
เพราะว่าแต่ก่อนโอ้ยที่นี่ก็โด่งดังมากเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
ค่ะ แต่ก่อนให้โชคหลายต่อหลายท่านหลายงวดนะคะ แต่ว่าหลายปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าพักหลังๆก็จะเงียบนะคะ ก็ไม่แน่เนาะ เผื่อว่าเจ้าแม่เขาจะให้โชคต้อนรับปีใหม่ปีหกเจ็ดก็เป็นได้เนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า
เพราะว่าก็ใกล้แล้วเนาะ ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว
จ้าก็ มาช่วยกันชาวบ้านมาช่วยกันสองวันจ้ะทาสีแล้วก็ทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อทาสี โอ้เนาะพี่สร้อย
เนี่ยเจ้าแม่ก็ปัดฝุ่นปัดไปพี่ซอยปัดไปปัดมาก็มาเจออะไรเนี่ยไอเขาเรียกอะไรคะ
โอ้ปัดฝุ่น อ๋อเจออะไรคะพี่สร้อย
ยีคแมรเขาบอกว่าจักซักสวาโฮมอ่ะ
โอ้โอ้ยทำ ทำไมเหลือเชื่อจริงๆเลย
นั่นแหละให้ให้ให้
สาธุสาธุ
เอฟ ซี ช่วยบอกด้วยว่า
ค่ะ
ไทยเขาพูดยังไงคะจักสวาโฮมอ่ะ
อ๋อ พี่สร้อยแอดก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเนาะ
นั่นแหละจ้า
โอ้ยทำไมแปลกจริงๆเนาะ
เนี่ย นั่นแหละพี่สร้อยก็ตกใจขนลุกด้วย
โอ้พี่สร้อยเป็นคนเจอใช่ไหมคะ
จ้า
ขออนุญาตนะเจ้าค่ะเจ้าแม่ลูกหลานขออนุญาต
เนี่ยสัก สักสวาโฮม
จ้าเดี๋ยวคุยกับเจ้าแม่ก่อนลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel ได้รับชมนะเจ้าค่ะ ขอให้เจ้าแม่ประทานโชคลาภให้กับลูกแล้วก็ เอฟ ซี ด้วยนะเจ้าค่ะเจ้าแม่เนาะ โอ้ยทำไมมันแปลกจริงๆเนาะพี่สร้อย
จ้า เมื่อวานจ้ะ
เจอเมื่อวานเนาะ
จ้าเจอเมื่อวานเนี่ย
อุ้ย
เนี่ย
ทำไมเหมือน
ทีนี้ ลุงก็บอกว่าเทวดาเขาลงมาอยู่ด้วยแล้วจ้า
เหมือนคนเลยเนาะ โอ้
ลุง
ลุงคนไหนอ๋อลุง
ตานอมอ่ะ ตานอมเขาบอก
อ๋อมีคุณลุงเขาบอกมาบอกว่า
ว่า
เทวดามาอยู่กับองค์เจ้าแม่เนาะ
จ้าก็เลยเจอพี่สร้อยแหละ
โอ้ยสาธุสาธุ
ปัดไปปัดมา
อ๋อ
พี่สร้อยบอกว่าสักสวาโฮมแต่ว่าไทยเขา
เนาะ
เขาพูดยังไงล่ะ
แอดก็พูดไม่ถูกเหมือนกันค่ะพี่สร้อยเนาะ
<laughs> ก็ให้ให้ให้
รู้จักแต่ภาษาทางบ้านเราเนาะ
ให้ เอฟซีเขาพูดเอาเองเนาะเขาเรียกไงเนี่ย
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าคนก็ว่าไม่เป็นไรอันนี้มันเป็นเจ้าแม่
โอ้ยเหลือเชื่อจริงๆเนาะ อ๋อเป็นกับเจ้าแม่ขออนุญาตจับหน่อยนะคะเจ้าแม่โอ้ยเนาะ
นะ นั่นแหละ
จริงๆเลยค่ะพี่สร้อย
พี่สร้อยก็ตกใจ
อ๋อ
ตานมก็บอกว่าเขาลงมาอยู่แล้วเทวดาเขามาอยู่กับเจ้าแม่แล้วจ้า
ค่ะ อ๋อเขาบอกว่าเทวดาลงมา
จ้า
อยู่กับเจ้าแม่จะมาโปรดชาวบ้านแหละสงสัยเนาะ
จ้า
ให้โชคให้ลาภประมาณนี้เนาะ
จ้า
โอ้ยเหลือเชื่อจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ๆพี่สร้อยมาทำความสะอาดแล้วก็มาเจอกับ
จ้า
ผมเอ๊ะภาษาเขมรเขาก็เรียกว่าศอกสวาโฮมค่ะแต่ว่าภาษาไทยแอดก็เรียกไม่ถูกนะคะก็ต้อง
นั่น จ้า
ขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะเพราะว่า
พี่สร้อยก็ไปอันนี้
เรียกไม่ถูกจริงๆนะคะ
ไปเอาไปซัก
อ๋อเอาไปทำความสะอาดล้างน้ำอย่างแวววับเลยเนาะ
จ้า จ้า
เนี่ยนะคะเจ้าแม
จ้าทางนี้ด้วยจ้าสวยไหม
่ โอ้ยข้างบนด้วยเนาะ
จ้า
นี่ค่ะโอ้ยเจ้าแม่ได้บ้านหลังใหม่สวยงามมากๆเลยค่ะพี่สร้อยได้เดินไปรอบๆเรือเลย
จ้า อันนี้ก็พี่สร้อยเอาไป
ไป
จ้า
ซักทำความสะอาดเนาะ
ซัก จ้าทำความสะอาดหมด้เลย
โอ ยเจ้าแม่โอ้ยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยเจ้าแม่
ดูพี่สร้อยขนลุกมาถ่ายคนลุก
โอ้ยพี่สร้อยขนลุกโอ้ย พี่สร้อยขนลุกเลยเนาะ พูดถึงเจ้าแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยสงสัยเจ้าแม่จะมาโปรดพี่สร้อยแน่ๆเลยเพราะว่าพี่สร้อยได้มาช่วยทำความสะอาดเนาะ
จ้า ปัดจ้าปัดปัดปัดไม่มีอะไรเลยมีแต่
โอ้ยนี่นะคะ
สวยงามฝุ่นไปหมดแล้วจ้ะ
ค่ะชุด โอ้ยสวยงามจริงๆเลยเจ้าแม่เนาะ
จ้า ทาสีด้วยจ้ะ
โอ้ทาสีเนาะ
ชาวบ้านหลายคนจะมาช่วยสองวันสอง
อ๋อค่ะค่ะ
จ้ะมาช่วยสองวัน
เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ให้พี่สร้อยมา ขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ไปฝาก เอฟ ซี หน่อยค่ะพี่สร้อยเนาะเพราะว่า ให้พี่สร้อยขอตรงไม้พายก็ได้เพราะว่าแต่ก่อนไม้พายเคยให้โชคแม่นเนาะ
จ้า
ค่ะค่ะ เรามาขอโชคขอลาภกับพี่สร้อยนะคะ นี่นะคะพี่สร้อยกำลังอธิษฐานขอกับเจ้าแม่นะคะ ขอแม่นๆนะคะพี่สร้อย โอ้ยหลังจากไม่ได้เจอกัน นานเนาะไม่ค่อยได้ทำคลิปพี่สร้อยเลยพักหลังๆวันนี้ก็มีโอกาสมาขอโชคด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้า ต่อไปอีกนะ
ค่ะ เพราะว่าไม้พายแต่ก่อนให้โชคแม่นมากนะคะโอ้ยแอดมองเห็นตัวเลขแล้วพี่สร้อย ก็ให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะคะส่งไปด้วยกันนะคะ
พี่สร้อยมองเห็น เหมือนเลขเจ็ด
ไหนจุดไหนพี่สร้อย
เดี๋ยวเอา
ชี้กับมือก็ได้ จึงเอาลงได้ก็ได้ไหนตรงไหน
นี่ไง เจ็ดห้าตรงนี้ไง
อ๋อพี่สร้อยเห็นเจ็ดห้าบ่
เจ็ดห้า
อ๋อนี่นะคะท่านผู้ชม
จ้านี่ไงตรงนี้เป็นเลขเจ็ดตรงนี้เป็นเลขห้าห้าตัวใหญ่มากเลยห้าไปยังงุนลงมาอย่างนี้เจ็ดก็ขึ้นจุบจุบลง
อ๋อ นี่นะคะตรงจุดนี้พี่สร้อยมองเห็นสองตัวนะคะ
ให้สองตัว เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ้าแม่ให้เห็นเป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
จ้า
ตรงไม้พายนะคะ โอ้โห ตรง
นี่ไงยังเมื่อวะนี่เห็นไหมเนี่ย
ค่ะค่ะพี่สร้อย
เนี่ย
อืม นี่นะคะ เอฟซี
ถ้า
ทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ สาธุสาธุขอให้เข้าขอให้แม่นนะคะพี่สร้อยเนาะ นะคะส่งไปด้วยกันนะคะ
เนี่ย
เลขห้าตัวใหญ่เนาะใช่ใช่พี่สร้อยใช่
อืมเนี่ยอันนี้ก็เจ็ด ห้าตัวใหญ่มากเลย
เอ๊ะดูไปดูมา เจ็ดห้าเจ็ดหกนี่แหละพี่สร้อย
ซื้อขึ้นซื้อลงใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ค่ะซื้อขึ้นซื้อลงนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะส่งไปเรื่อยๆให้ดูก่อนนะคะ เอแอดเห็นข้างบนนะคะแวบๆเมื่อกี้นะคะ นี่ เอฟ ซี จะมองเห็นไหมเนาะคะ
นี่ไง นี่ไง
อ๋อตรงจุดนี้เนาะ
นี่ จานนี้เลขเจ็ดอันนี้เลขห้าเลขห้าตัวใหญ่วุบวุบ
ค่ะ
วุบ
แสดงว่าเจ้าแม่ให้แล้วแหละพี่สร้อยเนาะ
จึบ อืม จึบจึบอันนี้เลขห้าตัวใหญ่มากเลยจ้ะจึบ
ตรงไม้พายเห็นเป็นเจ็ดห้าเนาะ
จ้าเนี่ย นี่ไง
เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ
อืม
แต่ว่าแอดเห็นข้างบนค่ะพี่สร้อยเดี๋ยวจะส่องให้ เอฟ ซี ดูก่อน เนี่ยนะคะส่องไปด้วยกันนะคะ ทำไมมันมืดมืดเนาะ เห็นตัวเลขตรงจุดนี้นะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็เม้นบอกด้วยนะคะเพราะว่าการส่องการมองก็จะเห็นไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ตรงนี้เป็นเลขหกค่ะพี่สร้อย เอ๊ะเหมือนคลับคล้ายคลับคล้ายจะเป็นสี่หกไหมเนาะ นี่นี่นี่ชัดแล้วนี่นี่นี่ ตรงนี้นะแต่ตรงนี้เป็นเลขหกตรงนี้ ถ้าไม่สี่หกก็เก้าหกนี่แหละ นี่นะคะ ให้ เอฟ ซี ส่องด้วยสายตาตัวเองนะคะ เพราะว่าแอดเห็นแบบไหนแอดก็บอกแบบนั้นนะคะการส่องการมองจะเห็นไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะคะ อยากจะลงล่างอีกรอบแล้วก็จะกลับข้างให้ เอฟ ซี เขา ส่องเอาเองเนาะดูเอาเองเนาะ เผื่อว่า เอฟ ซี ทางบ้านเขา มีโชคเนาะ วันนี้ก็ขอแต่ตรงไม้พายพอเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะนี่เดี๋ยวเราส่งไปด้วยกันนะคะ กลับข้าง นี่นะคะ ฝั่งนี้มีตัวเลขไหมเนาะพี่สร้อย นี่ ค่ะพี่สร้อยงวดนี้ฝันดีหรือยังคะพี่สร้อยหลังจากไม่ได้ทำคลิปพี่สร้อยโอ้ยหลายเดือนแล้วเนาะ ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
เจ้าพี่สร้อยก็คิดถึง เอฟ ซี
โอ้
ทุกวันเลยแต่ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
ยโอ้คิดถึง ถ้าคิดถึงเอฟ
นะ
ซี ก็ต้องฝันได้ตัวเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมเลยพี่สร้อยเนาะ เอฟ ซี ก็คงจะคิดถึงเหมือนกันนั่นแหละ ค่ะงวดนี้ฝันดีหรือยังคะ
หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วไอ้สองวันเนาะ ก็พี่สร้อยกลับบ้าน
อ๋อ
ไปเก็บ กะเพราให้หลวงตา
ค่ะ
งูมันวิ่งตัดหน้ารถพี่สร้อย
อ๋อ
พี่สร้อยบอกว่าโชคลาภโชคลาภ
ตัวใหญ่ไหมคะพี่สร้อย
ตัวเท่านี้จ้ะ
นิ้วอ๋อนิ้วก้อยเนาะ
ใส่จะลูกมันมั้ง จ้ะใส่ปวกใส่กู้นะ
อ๋อ พวกกระแสกู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนาะ
จ้ะ ตัวเล็กมากเลยแต่ว่ามันยาว
อ๋อค่ะค่ะ
ทำความเสร็จแล้วไปไปเก็บไอ้ใบกะเพราให้หลวงตา
ค่ะ
ก็มัน วิ่งผ่านตัดหน้ารถพี่สร้อย
ทะเบียนรถอะไรคะพี่สร้อย
โอ้ยลืมแล้ว
อ๋อใช่คันนี้ไหม
จ้ะคันนี้แหละจ้ะ
อ๋อ เดี๋ยวไปดูเนาะ
ไปไปส่งไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูทะเบียนรถเนาะเพราะเพราะว่างูไอ
จ้ะ
ผ่านตัดหน้ารถเนาะเราก็ต้องไปส่องทะเบียนรถเนาะ
จ้ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราไปส่องเอาพี่สร้อยเดินก่อนนะเดี๋ยวเราตามพี่สร้อยไปส่องทะเบียนรถกันเลยนะคะ สงสัยเขาจะให้โชคแล้วแหละพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
นี่ทะเบียนรถพี่สร้อยก็ขับรถคันนี้เนาะ
นี่เลยจ้ะ จ้ะ
เนี่ยนะคะทะเบียนรถของพี่สร้อยนะคะที่ว่าขับแล้วก็งูเลื้อยผ่านหน้ารถนะคะ ทะเบียนรถสองเก้าสองห้านะคะ สองเก้าสองห้านะคะให้ เอฟ ซี จับคู่เอานะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เนาะถ้าชอบก็ตามพี่สร้อยได้นะคะ อันนี้คือไม่ได้ฝันเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ไอ้ที่ว่าฝันเมื่อคืนแหละพี่สร้อย
ก็ฝันเห็น พอตกกลางคืนก็ฝัน เห็นแฟนเก่า
อ๋อ ค่ะ
พี่สร้อยก็จะตีสงสัยจะออกเลขเก่าบ่
อ๋อพี่สร้อยคิดว่าจะมาตัวเก่าเนาะ
จ้ะ
เลขเก่าเนาะ
จ้ะทำความสะอาดเสร็จแล้วอ่ะ
ค่ะ
ก็คืนตอนนั้นแหละ
อ๋อคือหลังจากที่ว่าทำความสะอาดให้เจ้าแม่เสร็จตกกลางคืนก็ไปนอนฝัน
จ้ะ
ถึงแฟนเก่าเนาะ
จ้ะ
ที่ว่าแกเสียหลายปีแล้วเนาะ
หลายปีแล้วยี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะ
อ๋อแฟนเก่าคือเสียยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
จ้ะ
ทีนี้พี่
ไม่เคยฝันถึงแกเลย
อ๋อ
เพิ่งเมื่อคืนนี่แหละ
ค่ะค่ะ
พอทำความสะอาดเสร็จก็ เจองูแล้วก็คืนคืนนั้นแหละ
ค่ะ
เขาไม่พูดด้วยก็
อ๋อ
พอลุกมาโอ้ ฝันเห็นแฟนเก่า
อ๋อนั่นแหละ
สงสัยจะ หาตัวเก่าหรือเปล่า
อ๋อแล้วพี่พี่สร้อยชอบตัวไหนคะตัวเก่าคะ ในในใจพี่สร้อยที่ว่าชอบและก็คิดว่าจะซื้อนะพี่สร้อยจะ
ก็ ว่าจะเอาเจ็ดเก้าล่างเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอาล่างจ้ะกลัวมันลงล่าง
อ๋อจะ เพราะว่ามันขึ้นบนแล้วเนาะ
จ้ะ
อ๋อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเน้นล่างนะคะพี่สร้อยบอกนะคะเพราะว่า ฝันเห็นแฟนเก่าน่าจะมาตัวเก่าอีกนะคะแต่ไม่รู้ว่า ตัวไหนเนาะ
จ้ะ
ระหว่างเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเนาะ
จ้ะ
<laughs> เดี๋ยวให้พี่สร้อยย้ำตัวเลขอีกรอบค่ะกับเลขไม้พายเมื่อกี้เห็นตัวไหนคะพี่สร้อย
ก็ พี่สร้อยทาแป้งปุ๊บก็เห็น เจ็ดห้า
อ๋อเลขไม้พายผีเรือล่มคือเจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะ
จ้ะ
และเลขไอตัวที่พี่สร้อยชอบว่าจะมาตัวเก่าคือ
เจ็ดเก้า
อ๋อคือวันนี้พี่สร้อยให้ไปสองชุดเนาะ
จ้ะว่าพี่สร้อยว่าจะเอาเอาข้างล่าง
อ๋อ
กลัวมันลงล่าง
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะสำหรับตัวเลขจากพี่สร้อยคนสวยนะคะ
จ้ะ
งวดนี้ก็ขอให้เข้านะคะพี่สร้อยเนาะ
จ้าจ้ะ
ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี ก็อยากจะโชคดีนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวให้พี่สร้อยอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะ
ปีใหม่นี้ก็ให้ เอฟ ซี ไอมีความสุขมากๆตลอดปีอะไรนะปีหกเจ็ด
หกเจ็ดเนาะ
จ้าให้มีความสุขคิดเงินได้เงินจ้าคิดทองได้ทอง
ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี รักครอบครัวมากๆ รักแฟน
อ๋อ
รักสามี <laughs> รักผัว
<laughs>
<laughs> มากๆ <laughs> เหมือนพี่สร้อย
อ๋อค่ะค่ะแล้วก็โชคดีไปด้วยกันปีใหม่นี้เนาะ
<laughs> จ้าแล้วก็โชคดีไปด้วยกันจ้า
ค่ะขอบคุณพี่สร้อยมากค่ะพี่สร้อยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า